สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับ droidsans Weekly ตอนพิเศษ แล้ววันนี้มา outing ทั้งทีมีหัวข้ออะไรพิเศษพิเศษเราจะมาอัปเดตข่าวอะไรยังไงกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นภาพพิเศษแล้วกันไหนๆก็มาต่างจังหวัดกันแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกของทริป droidsans เลย
เป็น droidsans Z
โดย droidsans มันดราก้อนบอลไม่รู้นะ <laughs> ก็เห็น tablet วางเรียงขนาดนี้แน่นอนเราก็ต้องพูดถึง
โทรศัพท์มือถือ
<laughs> แน่นอนต้องพูดถึง tablet นะฮะตอนนี้เป็นประเด็นร้อนของสังคมเลย ก็คือเรื่องโครงการ
เข้าแถว
โอ เข้าแถว1แถม1ไม่ได้ one tablet per child OTPC
นี่คือชื่อเป็นการเขาเหรอ
มีชื่อย่อจริงเหรอ
คล้ายโอท็อปเหรอ
คล้ายๆกับงาน one laptop per child
โอแลบ
อันนี้คือเรื่องจริงไม่มีมุก
OLPC อันนี้ได้ยินเขาเรียกมาแต่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
OLPC OL
ก็เรียกกันอย่างนี้อะ
นี่ OL นี่แปล Office Lady นะ OL
per child <laughs> ก็คือ
อืม
lady ต่อผู้ชายหนึ่งคน
เออ
ข้ามประเด็นนี้ไป
เนี่ย
<laughs> จริงๆคือมีสื่อมาติดต่อทางเว็บ หลายเจ้ามากก็ประมาณเจ้าหนึ่งนะครับ ก็มีให้ข้อมูลมาว่าประมาณรัฐมนตรี งั้นแพรมๆออกมาว่าอาจจะเป็น Android Tablet คราวนี้ก็เลยมาเรื่องมาถึง droidsans เพราะว่าเราเป็น community กับ Android นะฮะ คราวนี้ก็เลยไปนั่งศึกษากันเฮ้ยมันมีโอกาสแค่ไหนกับ งบประมาณตอนแรกที่เขาลงทุนมาบอกประมาณว่า 3,000 บาทต่อเครื่องใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
2,000 ถึง 3,000 บาทต่อเครื่อง รวมทั้งหมด 800,000 เครื่อง คราวนี้ก็จะมีประเด็นว่า เอ๊ะมันจะฮาร์ดแวร์จะดีได้แค่ไหน คอนเทนต์จะเป็นยังไงฮะ อันนี้ก็เลยมาคุยกันในสไตล์ droidsans กันว่า เรื่องนี้เนี่ยในมุมมองของพวกเราชาว droidsans มันจะเป็นยังไงกัน
เรื่องแรก จะเอาเรื่องอะไรก่อน
ฮาร์ดแวร์ก่อนเลย
แบตเตอรี่
ด้วยงบเนี้ย
3,000
3,000
3,000อ่ะ
3,000เป็นไปได้ขนาดไหน
ใช่
tablet ที่อยู่ บนโต๊ะตรงนี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่บ้าง
โอ้
เอาราคากันนะครับ
ไม่ได้มั้งเนี่ยอันนี้หมื่นขึ้นทุกตัวละ
ครับ
คือดูราคามันก็จบแล้วอะ
นี้เป็นยี่ห้อ3ตัวนะครับ รหัส3ตัวสอง3ตัว
อืม
ตัวนี้ก็ราคาอยู่ 20,000 ป่ะ
ฮ่องกง Thailand China ฮ่องกง
CNN
Thailand China บินบิน
Thailand China บินบิน ตัวนี้ก็ประมาณ 20,000
เออ 20,000 20,000
20,000
ตัวนี้เป็น
สิงคโปร์อเมริกา
พอเยอะเกินเยอะเกิน
เอเชีย
ไทยแลนด์อเมริกาเบอร์มานะ
เอออะไรประมาณนั้น
นั่นแหละตัวนี้ก็ออกมาก็อยู่ที่เกือบ 2เหมือนกัน
ไอ้ที่มันบางๆอ่ะที่ว่าจองกันข้ามปีอ่ะจองสมัยพระเจ้าจุงจงอ่ะก็มาออกวางขายช่วงยุคเราอ่ะ
พระเจ้าจงเจง
เอออะไรประมาณนั้น
ที่แถมเสื้อแท้เสื้อแท้
ใช่ใช่แถมเสื้อแท้ Made in Thailand
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ก็
18,900 นะครับ
ตัวนี้เก่าหน่อยเก่าหน่อย7 นิ้ว
ตัวนี้ตัวเก่า
นี่ขนาดเก่าแล้วนะครับ
เก่าแล้วครับเก่าแล้วยังหมื่นกว่าเลยอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังหมื่นกว่าอยู่
อ่า
จริงๆยังมีของคู่แข่งที่เพิ่งออกมาของอเมริกา ตัวสี
พูดชื่อเลยไม่ว่าอะไรพูดชื่อเลย
ก็ออกมาเป็น Honeycomb แล้ว7 นิ้วเหมือนกันก็ราคาอยู่ที่
ใช่12,900 12,900
12,900เองด้วยตัวนี้ยังอยู่149อยู่เลย
ใช่ Wi-Fi
เออ
ประมาณนั้นนะแต่ต้องบอกตัวพวกนี้มันเป็นแบรนด์เนม ดังนั้นก็แบรนด์เนมมันก็ต้องแพงขึ้นดังนั้นเรามาดูตัวนี้ดีกว่า
ใช่ คุณครับ คุณที่เป็นสกอตบ้าง
คุณพัทครับ
ของจริง
ไม่ใช่
บอก
ฮะ
แบรนด์
ชื่อยี่ห้อเต็มที่ครับตัวนี้ไม่ต้องเกรงใจครับ
อันนี้มิดไนท์ไก่ตอนครับ มาจากจีนครับเป็น Nation Night ตัวนี้ซื้อมาได้ โอ้ย
กี่ปีละ
จุงจัวเหมือนกันไหม
ปีหนึ่งแล้วมั้ง
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าจงจวงเนี่ย
น่าจะปีหนึ่งแล้ว
อันนี้นางสนมของนางสนมเล่นอยู่
นานมากเป็น tablet ที่ว่าเป็นจอไม่ใช่ capacitive ด้วย
ตอนนั้น
resistive
เป็น resistive นะ
resistive
resistive คือ
ต้องเอาเล็บจิก
ใช้เล็บใช้เล็บใช้เล็บสะดวกมากสำหรับคนที่มีเล็บผู้หญิงมีเล็บเนี่ยใช้
เหมาะกับผู้หญิง
เนี่ย
เล็บได้
เอ้ย
พวกที่เป็นเซเลบเนี่ยจะเหมาะมากนะฮะ
ฮะอย่างนี้แสดงว่าเด็กทุกคนต้องมีนโยบายในการให้เด็กไว้เล็บเพื่อมาจิ้ม
เฮ้ยเขามี
ฮะ
stylus ให้
อ๋อ
ทำหายไปแล้ว
อ๋อ
เอา
แล้วสุดท้ายใช้อะไร
เนี่ย
เอาดินสอจิ้มเลยได้ไหม
ก็เอาเล็บ
ใช้นิ้วผู้หญิง
ดินสอจิ้มก็น่าจะพอได้มั้ง
เวลาจะเล่นก็จับ
เราแหลมๆแล้วก็จิ้ม
คือด้วยฮาร์ดแวร์มันก็ตอนนั้นประมาณ 6,000 บาท 5-6,000 บาทนั่นแหละ ฮาร์ดแวร์มันก็คือมันก็ทำอ้าว
เจ๊ง
มัน resistive นะครับต้องใช้แรงนิดนึง
มาแล้วมามันก็ขยับได้อยู่ครับขยับได้อยู่
นักเรียนในห้องนี่ทำยังไงนะ
โอเคป่ะ นะ
นักเรียนในห้องนะ
ฮะ
นักเรียนในห้องนักเรียน
มันก็โอเคอยู่นะ
อาจารย์แบบฟังครูแล้ว นักเรียน
ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าว่าเราไปดูในพวกประมาณอาลีบาบาหรือว่าเป็นพวกเว็บขายส่งของทางจีนเขาเนี่ยราคาเนี่ยเขาจะว่าซื้อเป็นยกแพ็คยกล็อตเนี่ยเครื่องหนึ่งก็
มันก็ โอ้ได้แหละ
ถูกมาก 2-3 พันเนี่ยไปได้ไปได้
2-3 พันก็ยังได้อยู่ อย่างเช่นพวก Andy Pad Apple Pad ที่เห็นอยู่ตาม
iRobot
ร้านตามตู้เนี่ยที่เขาขายกันแบบเยอะๆมันก็ราคาประมาณนั้นนะครับมันก็
อืม อืม
ถือว่าถ้าเกิดเอามาทำงานแบบประมาณว่าเปิดโปรแกรมเล่นเว็บนี้หน่อยๆเล่นได้ไม่มีปัญหา
นิดหน่อยจริงๆนะเพราะว่าแบตมันอยู่ได้ประมาณ
นะแล้วก็ มานิดหน่อย แล้วก็ตัวที่เราไปดูมาคือตัว iRobot
อืม
iRobot ตัวเนี้ยจะบอกว่ามันราคาขายปลีกนะแค่ขายปลีกเนี่ยถึงมือเราประมาณ 3,000 นิดๆเอง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปสั่งทำ800,000
อืม
เครื่องนี่คงจะได้อยู่ครับ
มันไม่ถึงพัน
อืม
ก็ใช่ก็1,000 กว่าบาทก็มีค่าแปรเจอีก 1,500 ถูกป่ะถูกป่ะ
แล้วไปเจีย
อ่า
ก็ได้ค่าใต้โต๊ะบนโต๊ะอีก
อ่า
ถูกป่ะมันก็ถือว่าโอเคใช่ใช่ 3,000พอดีนะครับ
ก็พอดี 3,000พอดีเป๊ะ
ออกโตพัทนะครับคนนี้ <laughs> ก็สรุปแล้วเนี่ยประมาณงบประมาณ 3,000 เนี่ยเป็นไปได้ แล้วก็
เป็นไปได้กับฮาร์ดแวร์ที่ว่าจะทำงานพอให้เด็กใช้งานได้
ใช่
พอทูไปเลยถ่าย
พอจะโอเค
แต่ว่าต้องเพิ่มตังค์อีกนิดนึงซื้อปลั๊กพ่วง
ได้ แต่ ลื่นไหล
แต่ iRobot ลื่นไหลนะจะบอก
สเปคประมาณไหน
CPU 800 ได้ แล้วก็มี GPU 2D
อืม
อืม
ซึ่งมันเหมือนกับยัดทุกอย่างออกมาได้เต็มที่แล้วก็เขาลองเล่น
ใช่
YouTube ดูอะปรากฏว่าลื่นมาพอกับที่เราเล่นบน ยี่ห้อแบรนด์ทั้งหลายด้วยแค่ 3,000
อืม
มันจะใส่แอปได้ไหมพวก พลิเคชันเยอะ
นั่นแหละคือสิ่งตามมาคือว่านอกจากว่าสเปคได้แล้วมันต้องดูเรื่องของ ความจุตัวเครื่อง
อืม
แล้วก็ความจุของแบตเตอรี่
อืม
ด้วย
และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดถึงเลยความร้อน
ใช่ใช่ครับ
จับ Tablet จีนมา4ตัวร้อนมือพอง4ตัวเลย ร้อนจริงๆ 5นาที
คือใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับกี่นาที
น่าจะเหมาะ
ร้อน ร้อนเร็วกว่าเตารีดอีก
เร็วกว่าไมโครเวฟเซเว่นอีกอ่ะ
เออ
กับเด็กทางเหนือ
อ่า
หน้าหนาวได้ไม่ต้องส่งผ้าห่มมาเยอะๆ
หรือจริงๆอาจจะเหมาะมอสทอแบบว่าไม่มีใครให้กุมมืออุ่นๆก็ซื้อก็เอา
อ่า
เฮ้ยนี่โฆษณาอย่างนี้เดี๋ยวเต็ม
tablet
นะครับตอนนี้มอสโสดอยู่นะครับก็ถ้ามีใครติดต่อมาได้ที่อีเมลข้างล่างนี้
นะเต็ม
ฝากบอกว่าโสดนะฮะ
ใส่ด้วยนะพี่ใส่ด้วยนะ
อ่า
แฟนคลับเยอะก็จริงแต่หัวใจเปล่าเปลี่ยว
อ้าว
นี่เราคุยเรื่อง Tablet กันอยู่นะ
ก่อนที่จะเล่าเรื่องไปมากกว่านี้โหลดน้ำกันดีกว่า
แล้วสรุปแล้วคือ Tablet ฮาร์ดแวร์เป็นไม่ได้แต่
เป็นไปได้ครับ
มีประเด็นที่ฝากไว้คือ
เรื่องของแบตเตอรี่
ถ้าเกิดมันอยู่ได้3ชั่วโมงอย่างที่เราเคยลองใช้กันเนี่ยเอ๊ะเราเวลาเรียนถ้าวันหนึ่งเรียน8 ชั่วโมงอ่ะ
พักเที่ยงพักเที่ยง
แล้วอยู่ดีแบตหมดขึ้นมาเอานักเรียนหยิบปลั๊กขึ้นมาเสียบเหรอ
อืม
คงต้องมีงบประมาณส่วนเพิ่มเติมที่ไปซื้อ
เฮ้ยไม่ใช่ก็เขากะว่าจะลดเวลาเรียนจาก8
ปลั๊ก
ชั่วโมงลงเหลือ3 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
เพราะว่า
แล้ว
ฮะ
ลดให้เท่าชั่วโมงแบต
ไม่ใช่คือต้องดูก่อนว่าด้วยอายุแบตของเครื่องเนี่ยอาจจะได้ประมาณถ้าเกิด standby ว่าจะได้เป็นวันหนึ่งแหละแล้วเกิดเปิดใช้งานเนี่ยต่อเนื่องกันคงไม่เกิน3ชั่วโมงแน่นอน
อืม อืม
คือถ้าเกิดมีแบตแค่3ชั่วโมงเนี่ย จะจัด content ให้นักเรียนใช้ยังไง
อืม
นักเรียนต้องใช้ตอนไหนแบบใช้ต้นคาบท้ายคาบหรือว่าอะไรแบบไหนนั่นแหละคือปัญหาเรื่องแบตเตอรี่
อืม อืม อ่ะ
แล้วถ้าเกิดมีในห้องเรียนมีอยู่ประมาณ30คนทุกคนเสียบปลั๊กพร้อมกันเนี่ย
อืม
มันมีโหลดไฟฟ้าอีก
หม้อแปลงระเบิดนะหน้าโรงเรียนน่ะ
คือจะบอกว่าโรงเรียนตามชนบทมันไม่ได้ไฟเยอะขนาดนั้นจริงๆพูดจริง
ใช่ ถูกครับ ยา one laptop per child หรือ one PC per child เนี่ยมีมาแล้วคอมตั้งมือปึ้งไฟฟ้ายังไม่เข้าโรงเรียนเลย
ๆโอเคครับ
เอา จบ
มีตั้งอยู่นั้นจริงๆแบบ 10เครื่องตั้งอยู่อย่างนั้นน่ะไฟฟ้า
จริงจริงจริง
จบไป
ไม่เข้าโรงเรียนครับ
จบไป
ครับ
เห็นว่าขุดออกมาใส่ตู้ปลาทำเป็นงานอดิเรกให้เด็กทำ
ไอ้นี่ก็
แบบหรือวงจรออกมาแล้วก็ปลาลงไปเป็น
ครับ
ที่เขาขายกันน่ะที่เป็น
ออคโตพัสนะครับ
รัฐมนตรี
เอาเรื่องที่สองตะกี้บอกว่ามีแบตเตอรี่แล้ว
แต่ จริงๆแบตเตอรี่มีอีกเรื่องหนึ่งคือความอายุ
อายุการใช้
อายุการใช้
เสื่อม
งาน
งาน
อีกกี่เดือนเสื่อม6เดือนเสื่อมแล้ว
อืม
ใช่
มันกลายเป็น
แล้วใคร support อะไรยังไง
ได้ทำเป็นตู้ปลาแน่นอนคราวนี้
ใช่
อ่า
ต้องดูว่าถ้าเกิดว่า tablet คุณเนี่ยใช้ไปแล้วแบบมีปัญหาเสียขึ้นมาเนี่ยจะส่งเคลมที่ใคร
ที่ใคร
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่จะได้เครื่องใหม่มาให้เด็กเรียนต่อ
และ แล้วที่สำคัญคือแบตเตอรี่จีนเนี่ยมีเรื่องอย่างหนึ่งที่เราฟังแล้วมีเรื่องน่ากลัวอย่างหนึ่งคือมันมีระเบิดคือมันจะมีหลายๆอย่างที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
มันระเบิด
มัน
อยู่พอ
ต้องระวังกัน
ต้อง
สมควร
นิดนึงใช่
ระวังถ้าเกิดระเบิดแล้วมันอยู่ในมือเด็กเนี่ย
ใช่
คือ
งาน
อันตราย
มันเสียดาย
เข้า
มาก
ของเอ้ยไม่ใช่
ไม่แล้วคือต้องถามว่าแล้วสุดท้ายคือใครจะรับผิดชอบในปัญหาทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้น
ถูกครับถ้าเกิดว่าเด็กใช้อยู่แล้วระเบิด
มันระเบิดขึ้นมาหนึ่งสองคือใช้อยู่แล้วเจ๊งขึ้นมาแล้วคือกลายว่าเด็กมันไม่มีใช้เรียน
ใช่
ใช้สอนอะไรประมาณนี้ก็จบอ่ะ
อืม
แล้วคือพอจะเคลมพอมันเจ๊งขึ้นมาแล้วคือตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเสียตังค์แล้วรัฐบาลต้องเสียตังค์เยอะขนาดไหนในการที่จะมานั่งเคลมเพราะว่าจริงๆแล้วคือ
ใช่
tablet จีนเนี่ยเท่าที่ทราบมาคือของหลายๆอย่างจากจีนเนี่ยคือสั่ง100เสีย50
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็มีเลยอย่างนั้นเลย
แล้ว50 นั้นอายุก็สั้นด้วยฮะ
50อีกต่างหากที่เหลือก็สั้นอีกต่างหากก็เลยบอกว่าถ้าบอกโอเคมันเป็นไปได้จริง
จริง
แล้วใน issue เหล่านี้ที่เราพูดกันมาเนี่ยมันแก้ไขได้หรือเปล่า
ๆใช่ ก็คือมันเป็นเรื่องปัญหาระยะยาวอะคือระยะสั้นอะจาก3 เดือนอะใช้ได้อยู่แล้วแบตเตอรี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความจุ
ความจุความจุความจุ
เรื่องความจุ
อืม
ใช่
ความจุของตัวเครื่องที่ว่าถ้าเกิดว่า content เนี่ยมันเป็นหรือว่าพวกเนื้อหาที่จะใช้งานบน
โหลดมาโหลดมาไว้
tablet เนี่ยให้เด็กใช้เนี่ย
เป็นวิดีโอเป็นมัลติมีเดีย
มันเป็น rich media
มันเป็นวิดีโอเป็นมัลติมีเดียเป็นอย่างนี้แล้ว
อ่า
อืม
ต้องเล่นบนเครื่อง
อืม
หรือเปล่าใช่ไหมถ้าเล่นบนเครื่องเนี่ยมันต้องดูว่าต้องใส่การ์ดได้หรือเปล่าเป็นวิดีโอเป็นไฟล์
อืม อืม
interactive หรือเป็นไฟล์ที่เปิดจากหน้าเว็บ
อืม
อะไรแบบนี้ต้องดูว่าความจุในเครื่องมีเท่าไหร่ต้องดูเรื่องของหน่วยความจำในตัวเครื่องด้วย
อืม แล้วอันอื่นๆเป็นพวก ของเสริมเนี่ยจะมีให้ด้วยหรือเปล่าเช่นพวก GPS accelerometer อะไรเหล่านั้นเนี่ย
อันนั้นไปเล่นเกมไม่ใช่
แต่จริงแต่จริงๆพวกนั้นไม่ถ้าส่วนตัวคิดว่าคงไม่จำเป็นกับการทำเป็น
อืม
tablet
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 tablet การศึกษา
อ่าฮะ
คิดว่าคงเป็นอีก step หนึ่งได้อยู่
อ๋อมีนิดนึงเรื่องของฮาร์ดแวร์เห็นว่ามันจะติดตัวเด็กไปจนตาย
ฮะ
ฮะ ฝังเข้ามาเลย
มาถึง <laughs> ตายตายเลย
หมายความว่าไงหมายความว่าไง
ใช่ คือ ป.1 ป.6 ไม่ใช้อันเดียวกันเนี่ย
แต่จริงๆแอบได้ยินมาเขาบอกว่า
อืม
จะเปลี่ยนปะจะเปลี่ยนปะ
เขาต้องเขาจะอยากให้ใช้3 ปี
อ๋อคือเด็กถือเครื่องนี้3 ปีแล้วก็ทิ้งไป
เปล่าเออใช้วนใช้วน3 ปี
ยังไง
อือหือ
ได้ยังไงอะคือ tablet จะอยู่ที่ชั้นหรือว่าห้อง1/1ป.1/1เงี้ย tablet อยู่ที่ห้องนั้นตลอด
อ่า อ๋อใช่
ไม่อ๋อโอเคโอเคคือ เด็กป.1 ใช้ tablet รุ่นนี้ป.2
ฮะ
ใช้อีกรุ่นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
เพราะสุดท้ายคือเทคโนโลยีมัน
ก็คือเหมือนกับแบบให้นักเรียนอะเก็บ tablet ไว้ใต้โต๊ะ
ไม่ใช่อาจจะเอากลับบ้านได้แต่ว่า
เหมือนที่ถือถุงใส่แก้ว
อันนี้ต้องให้เขาไปคิดเป็นการบ้านเลย
ต้องดูว่ายังไงต่อไปว่าถ้าเกิดว่า tablet เนี่ยเป็นที่ว่าจะถือข้ามชั้นไปหรือว่า จะอยู่กับชั้นนั้นๆตลอดต้องดูว่าอายุของ
เออ
tablet เนี่ยมัน ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นไปอาจจะแบบว่า2 ปีก็เก่าแล้วอะไม่น่าจะเกินนั้น
ใช่ คือ มันใช่ มัน max สุดแค่นั้นจริงๆแล้วคือคุณให้ถ้าเกิดโอเคคิดอีกหนึ่ง
อืม
step อีกต่อไปอีกถ้าเกิดว่าต้องการจะโละทิ้งเนี่ย800,000ตัวนี่มันไม่น้อยนะ
จะไปขายใครอะ
จะเอาไปไหนอ่ะ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์ชั้นดีเลยนะฮะ
อ่ะเรื่องฮาร์ดแวร์คงประมาณนี้แหละ
อ่ะเปลี่ยนเรื่อง
ใช่ต่อไปซอฟต์
ก็จะมีเรื่องของอะไรนะแบตเตอรี่อายุการใช้งานใช่ไหม
อืมหน่วยความจำ
แล้วก็หน่วยความจำในตัวเครื่อง
อืม
แล้วก็
ความทนทาน
ความทนทานแล้วก็ การจะให้เด็กใช้แบบต่อเนื่องกี่ปีอะไรยังไง
อืม
ประมาณนี้นะครับ3อย่าง อ่ะถัดไปเรื่องของเนื้อหาคอนเทนต์
คอนเทนต์โอ้โหเนี่ยเรื่องใหญ่เลยล่ะ
จริงอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ฮะหลังจากที่คุยกันเรื่องฮาร์ดแวร์มาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆฮาร์ดแวร์มันก็แค่นั้นนะซื้อมามันก็จบแต่ว่าหลังจากนั้นคืออะไร
ใช่
เราจะมีอะไรไปรันบนนั้น
ใครจะเป็นคนทำคอนเทนต์และอะไรที่จะบอกว่าคอนเทนต์เนี้เป็นคอนเทนต์ที่เหมาะสมที่ดีเพียงพอที่จะให้เด็กนั้นอะเอาไปใช้เรียน
รวมถึงถ้าเกิดมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วถ้าไปอยู่ที่มือเด็กแล้วอ่ะใครจะเป็นคนลงคอนเทนต์ใหม่ๆให้ หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์เดิมแล้วอยู่ไปอีก3 ปี ซึ่งมันใช่หรือเปล่ามันควรหรือเปล่า
อ่ะแยกไปทีละประเด็นเลย
อ่า
แล้ว
นั่นทำไมล่ะ
อะไร
ทำไมถ่ายรูป
โอเคครับ
เอาจริงเหรอพี่
ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
อ่ะต่อต่อต่อ
ต่อครับต่อต่อ มันร้อนมันร้อนเห็นไหมมันร้อน มันมีคนบ้า
อ่ะมาเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่าคอนเทนต์นี้เนี่ย เนื้อหาจะเป็นยังไงคุณภาพจะเป็นแบบไหนใครเป็นคนคัดสรร
วันนั้นที่อาจารย์เกษตรอาจารย์อะไรนะ
อาจารย์ผู้ชงนะฮะ
เอออาจารย์ผู้ชมเขาบอกว่ามันมีเรื่องของเขาเรียกว่า Schoolnet ปะมันชื่ออะไรนะ
IT Star ไม่ใช่อ๋อ
ฮะ
ไม่ใช่
จำชื่อไม่ได้
ไอ้นั่นอินฟ้าเน็ตใช่ป่ะ
ไอ้นี่ฟ้าคนละคนละกัน
เออมันมีอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือน Schoolnet ที่ว่าเขาลิงก์กันทั่วประเทศแล้วอะ
UUNet หรืออะไร ใช่
ที่ว่าจะเป็น
นี่
ของกระทรวงออกมาประมาณว่า
ใช่ใช่
ทุกโรงเรียนไม่ได้หรือว่าครอบคลุมประมาณหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว70-80%นี่แหละว่าทุกโรงเรียนจะมีลิงก์เข้าหาแบบกระทรวงแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารหรือว่าเนื้อหาตรงเนี้ยมีอยู่บ้างที่เป็นแบบคอนเทนต์ที่แชร์กันทั่วประเทศ
อ่าฮะ
อืม
คือที่อยากจะรู้จริงๆคือเหมือนกับว่าโอเคเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงเช่น จะเป็นสุดท้ายคืออย่างที่เคยเห็นอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเป็นถ้าเราไปเดินตามฟอร์จูนพันทิปมีคนมาขายพวกเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องบทเรียนคือมันไม่มีความน่าสนใจ ที่จะให้เด็กเนี่ยไปเปิดดูเลยคือถ้าดูแล้ว มันน่าเบื่อไม่แพ้กับครูที่สอนอยู่หน้าห้อง แล้วจะให้เด็กมาเปิดไอ้ตรงนี้ดูเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่
คือพูดว่าทางไงแค่ได้ว่าถ้าเกิดว่าคอนเทนต์หรือว่าสาระเนี่ยมันเป็น แบบบทเรียนแบบสอนแบบเป็นวิดีโออย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าแบบพูดไปแล้วก็อันนี้กอไก่ขอไข่ขอขวดแบบแต่ว่าดูจาก
อืม อืม
tablet หรือเปล่า
ใช่
แบบเนี้ย มันไม่ใช่การบูรณาการมันห่วยมากอย่าทำ
คือมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระสุดๆเลยล่ะคือถ้าแบบ ถ้าตามที่ผมเคยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องมี tablet จริงๆมันต้องเป็นแค่ส่วนเสริมออกมาจากสิ่งที่ครูกำลังสอนเช่นสมมุติว่าครูกำลังจะสอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสอบ ภูมิศาสตร์ ในทีนี้นะอาจจะต้องแบบมีเป็นภาพมัลติมีเดีย
อ่า
rich ออกมาเลยว่าโอเคภูมิภาคนี้เป็นยังไงภาพเป็นยังไง
ถูก
presentation
ในเคสที่ว่าสมมติว่าเรียนประเทศไทยใช่ไหมครับภาคเหนือปั๊บบอกเด็กเปิด
อืม
Google Map
อ่า
หรือเปิด Google Earth ขึ้นมาก็จะได้ดูว่าเออ structure แบบไหนคือมันเห็น
อืม ใช่
เป็นอะไรที่เป็นมิติแล้วก็เด็กจะ
พอจะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าอย่าทำ tablet ให้กลายเป็นกระดาษ
อืม
อ่า
อย่าแทน tablet ของที่อยู่ในนั้นให้เป็นกระดาษ
อย่าเอา tablet อ่ะ เออคือให้ไม่ให้เอา tablet ไปแทนหนังสือ
แล้วก็ไม่แทนวิดีโอที่อยู่ตามห้องโสตตอนนี้ด้วย
อืม
อ่าใช่
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากคือถ้าเกิดว่าคิดจะทำแล้วมันต้องออกไปที่เป็น อีกระดับหนึ่งจริง เช่นอย่างที่บอกทีนี้บอกว่าเปิดเป็น Google Earth Google Map ทีนี้ถ้าบอกว่าแต่ก่อนผมไม่เคยรู้บอกว่าอาจารย์มาสอนที่หน้าห้องเทือกเขาสังกลาคีรีมันพาดผ่าน
อืม
นึกไม่ออก
มันไม่เห็นภาพแต่ถ้าณวันนี้คุณสามารถทำให้โอเคเด็กทุกคนเปิด tablet ออกมาดู Google Earth
ใช่ถ้าเกิด
เห็นขึ้นมาเลย อันนี้นี่คือเนื้อหานี่คือเป็นให้กับเด็ก ตั้งแต่ชั้นปีอะไรถึงชั้นปีอะไรนะครับ
ได้ข่าวว่าประถมนะ
ใช่เห็นว่าจะแจก tablet ให้เด็กประถมครับ
อืม
เคยว่าเด็กประถมนี่คอนเทนต์นี้คงไม่มีอ่ะ
เด็กมัธยมจะซิ่วไปเรียนไหม เสียดาย
ฮะ
นี่ผมไม่อยากไปกลับเรียนประถมอีกรอบนึงเลยนะ
ไม่และอีกอย่างที่เคยคิดเอาไว้ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เด็กมีความตั้งใจเรียนมากขึ้นหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าณวันนี้เนี่ยคือคอนเทนต์จะออกมาเป็นในรูปแบบเดิมๆ เช่น มาบอกว่าให้สอนแต่แบบบวกเลขคืออะไรบวกเลขต้องทำยังไง แต่ไม่เคยสอนให้เห็นว่าไปสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเนี่ยเรียนวิชานั้นๆเนี่ยสุดท้ายมันก็เกิดเหมือนเดิมอ่ะเช่นบอกว่าสอนให้เด็กคูณเป็นแต่ยังไม่บอกเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ย นักเรียนทุกคนจะได้เอาการคูณนั้นน่ะไปใช้ทำอะไรในชีวิตบ้างเนี่ยสุดท้ายเด็กมันก็ขี้เกียจเรียนแล้วก็จะไม่รักวิชานั้นๆไปคือคอนเทนต์มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเหมือนกันคือมันไม่ใช่สักแต่ทำ จะบอกว่ามันทำไปเรื่อยๆไปก่อนวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ มันต้องวางแผนกันพอสมควรเลยแต่ว่าเท่าที่ดูคือกำลังจะ ออกมาเร็วๆนี้แล้วด้วย
คือจะ tablet จะมาแล้วไงจะมาแล้วอ่ะ
อืม
แล้วคอนเทนต์ล่ะ
คืออะไร
ใช่จริงๆตรงเนี้ยก็อยากจะฝาก ทางคนที่มีแบบมีส่วนตรงเนี้ยก็อยากจะแบบให้แสดงความชัดเจนเรื่องคอนเทนต์ด้วยนิดนึงว่า
อืม
คุณจะสื่ออะไรออกมาเพราะว่าถ้าเกิดทำผิดเนี่ยเด็ก จะแย่ลงเลยนะไม่ใช่ว่าเด็กเท่าเดิมเด็กแย่ลง
อืม
แต่ถ้าทำดีเนี่ยเด็กเก่งขึ้นทันทีซึ่งตรงนี้จะบอกว่าที่เรามาคุยกันเนี่ยเราไม่ได้คุยกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันแย่โครงการนี้แต่คงเป็นโครงการที่น่าสนใจ แล้วก็ถ้าเกิดทำดีมันจะกลายเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม
ถ้าทำไม่ดีกลายเป็นเรื่องที่
ชั่วเลยล่ะ
อาจจะ
ชั่วเลยล่ะ
<laughs> ไอกิมมีนะ
ต้องดูครับว่าการเอา tablet ไปให้เด็กป .1 เด็กประถมเนี่ย tablet เนี่ยมันแย่งจุดสนใจจากอาจารย์มาที่ tablet แทนหรือเปล่า
ใช่
อืม
ทำให้เด็กไม่สนใจอาจารย์เลย
ใช่
ใช่
จับ tablet แล้วก็เล่นใน tablet หรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือว่าอาจารย์
อืม
อ่ะ เล่น tablet ไปดิอาจารย์ก็เล่น tablet ด้วย หมดคาบจบ
แล้วคือ แล้วสุดท้ายคือตัวอาจารย์เองเขาจะสามารถใช้ตัว tablet เนี่ย เพิ่ม
ในการสอน
เพิ่มความสามารถในการสอนเขาได้มากขนาดไหนด้วย
การเอาเนื้อหาเนี่ยมานำเสนอในรูปแบบของ tablet หรือว่าเป็นโปรแกรมเนี่ย บอกว่าเอาให้ครูไปทำ PowerPoint มามันก็ไม่ได้มันต้องมองว่าอาจารย์ต้องมีโปรแกรมเมอร์ต้องมีแบบนักวิชาการมานั่งดูกันว่าเฮ้ยคอนเทนต์ที่ออกมาเนี่ยทำไงเด็กจะแบบว่าเอ้ยสนใจแล้วก็ยอมใช้งานแล้วก็ดูมันต่อยอดได้จากเนื้อหาที่เขาเรียนจาก
อืม อืม ใช่
ในแต่ละบทเรียนในแต่ละวัน
อืม แล้วเรื่องต่อไปนอกเหนือจากเรื่องคอนเทนต์แล้วเนี่ยคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วใครจะเป็นคนทำคอนเทนต์เหล่านี้
จริงๆบอกว่ามูลค่าของคอนเทนต์เนี่ยอาจจะเยอะกว่าฮาร์ดแวร์ด้วยนะ
ถูก
จริงๆควรจะต้องเยอะกว่านะ
เรามาพูดเล่นแล้ว
ใช่
คือพอรู้งบของ tablet แล้วอาจจะตกใจแต่ถ้าเกิดรู้งบของคอนเทนต์ ที่ควรจะเป็นเนี่ยมันอาจจะตกใจไปอีกนะ
อืม
แล้วใครเป็นคนทำตรงนี้
อ๋อก็นี่ไงทำเหมือนวิกิพีเดียไงไปแปลให้บทความ
บทความละกี่บาท
โอ้โห
บทความละบาท
ความลำบากไม่มีกี่บทความ
มีอยู่พันกว่าบทเท่าไหร่นะเป็น10 ล้านร้อย
10 ล้าน
ใช่ใช่
ล้านอะไรสักอย่าง
กินนิ่มเลยอ่ะ
กินนิ่มสบาย
แต่มันยากนะเอาจริงๆมันยากนะงานด้านการแปลให้
โยนเข้า
ไม่แต่คือแต่
มัน
เขาเอา Google Translate แล้วเขาก็แปะเลย
ว่าเรื่อง แปะเลยอย่างนั้นเลย
แต่เห็นว่ามี translate ของengine ของเขาเองอยู่ ก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
อ๋อ
บอกไอ้จริงของเขาเหรอทำไมทุกอย่างเขาบอกว่าคนเอาไปแปะลง Google Translate แล้วก็ปุ๊บ
บอกว่าเหมือนเป๊ะเลยเหรอ
มันเหมือนกันเลย
โอเคงั้นข้ามประเด็นนี้ไปนะ
เป๊ะ
หนูเนยนะครับ
จะบอกว่าตรงเนี้ย สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็น เงินจำนวนมาก
อืม
ที่จะมาช่วยผลักดันวงการนักพัฒนาไทยด้วยซ้ำนะ
อืม
ถ้าเกิดเราจ้างโดย ที่เหมือนกับ
ไปทีอ่ะขอไปที
ไป ขอไปทีเงินมันก็จะสูญไปแต่ถ้าเอาเงินก้อนนี้มายังนักพัฒนารุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
นอกจากจะทำให้พัฒนาเด็กแล้วยังพัฒนาวงอุตสาหกรรมโปรแกรมเมอร์ไทยอีกนะฮะ
อืม
เช่นเดียวกับฮาร์ดแวร์จริงๆคือฮาร์ดแวร์เมื่อกี้ลืมพูดอย่างหนึ่งคือ 800,000 เครื่องเนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะสั่งเจ้าเดียว อาจจะต้องสั่ง4เจ้าหรือ8เจ้าเจ้าละแสนเครื่อง เอ๊ะแล้วมีโอกาสไหมที่เอาสัก 200,000 เครื่องหรือ 300,000 เครื่องให้เด็กอาชีวะในไทยทำ
อืม
อาจจะงบเยอะกว่านี้นิดนึงแต่ว่า
ก็เป็นการผลักดันของที่อยู่ในประเทศ
ใช่
ทีหลังพอเครื่องจีนเสียจะได้ส่งให้อาชีวะซ่อมใช่ไหมเราไม่ต้องส่งจีน
ฮะ
ส่งจีนเถอะ
ไม่แต่คือถ้ามองในมุมมองของการที่ว่าเราจะได้พัฒนาบุคลากรพัฒนาคนในประเทศขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันเนาะ
หลังจากที่จับยายดูมาหลายปีเนี่ย
แทน อ่า
ก็เห็นว่างบเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เอางบประมาณเยอะมากขนาดนี้มาใช้กับอุตสาหกรรม
ไอที
ไอทีในเมืองไทย
อืม
แล้วไม่อยากให้เอาเงินไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ออก ไปออกนอกประเทศอย่างเดียวต่างหากและกลายเป็นว่าคือทุกอย่างเนี่ยไปให้ทำให้ต่างประเทศเนี่ยเจริญขึ้น
ใช่ ใช่
แต่คนในประเทศเนี่ยเท่าเดิมหรือห่วยลงกว่าเดิมอีกต่างหาก
ใช่ ซึ่งตรงนี้เห็นเป็นโอกาส
อืม
เนี่ยเห็นเป็นโอกาสเลยถ้าเกิดส่งไปให้ยังนักพัฒนาที่เขาตั้งใจจะทำจริงๆแล้วก็รู้จักคอนเทนต์ของคนไทยจริงๆเนี่ย
ใช่ อืม
ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเลยล่ะ แล้วตรงนี้ใครจะทำก็ ฝากเป็นการบ้านไว้แล้วกันนะว่า
ใช่เพราะเราคงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดว่าคุณจะไปให้คนนู้นทำคนนี้ทำแต่คือแค่อยากจะแนะนำว่าคนไทยมีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยลองดูก่อน
ใช่ ใช่
ว่ามีตรงไหนทำได้ไหมอืม
ให้นึกถึงผลประโยชน์รวมมากๆนะครับ อย่าไปคิดว่ามันจะต้องเป็นกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะต้องได้ผลประโยชน์
อืม
ครับนึกโดยรวมทั้งประเทศ
เคสตรง อืม
เราก็จะมีเรื่องของ
และอันที่สามคือเรื่องของการอัปเดต
ถ้ามีคอนเทนต์ใหม่ๆป่ะ
คอนเทนต์
ของคอนเทนต์
เดี๋ยวขอพักกินน้ำหน่อยพี่คอแห้งมากพูดเยอะมาก กินน้ำหน่อย
นี่ก่อน
ไอ้นี่มาหาอย่างเดียวเลยนะ พูดอะไรบ้างเนี่ย แล้วเรื่องสุดท้ายคือแล้ว การอัปเดตคอนเทนต์ล่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงคอนเทนต์แล้วเนี่ย เกิดเป็น Tablet ทั้งทีเนี่ย จะให้คอนเทนต์มันอยู่เหมือนเดิมไปจนมันพัง
ถ้ามันออฟไลน์หรือมันค้างอยู่ในเครื่องเนี่ยไม่มีประโยชน์
มันเป็นไม่ได้ อืม
มันรู้สึ
มันต้องมีการ interactive
กว่าซื้อทีวีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นคีย์ออจะง่ายกว่าไหม
อืม
ใช่
คอนเทนต์จริงถ้าเกิดว่ามองในมุมมองที่ว่าอย่าง มันควรจะไม่ connect กับอินเทอร์เน็ตแล้วคืออัปเดตข้อมูลตลอดเวลาซะด้วยซ้ำไป
ถูกต้องก็เหมือนเคสที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ย
ใช่
ถอนภูมิศาสตร์ก็ต้องเปิดปุ๊บ Google Earth Google Map ขึ้นมาใช่ไหม
อืม
มันควรต้องต่อออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับรวมถึง
ใช่ภูเขาลูกนี้หล่นถล่มทิ้งไปแล้ว
ใช่ใช่รวมถึงว่าถ้าเกิดว่ามีการให้งานส่งงานกันเนี่ย ก็อาจจะมีงานที่ว่า
อืม
ไอ้งานบนสมุดก็คงมีแหละแต่ว่างานบน tablet อาจต้องไป search หาข้อมูลพิมพ์ตอบอีเมลหรือว่าทำแบบทดสอบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะมีด้วย
ซึ่งอันนี้คือ ideal แล้วถามว่าการใช้งานจริงเนี่ย มัน
เป็นไปได้
เป็นไปได้แค่ไหน
แค่ไหนถูกต้อง
1 คุณครูเนี่ย พร้อมไหมที่จะทำอะไรแบบนี้
อืม
2 infrastructure มีไหม
ใช่
อินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้ข่าวว่ามีดาวเทียม
อืม
แต่ว่าทาง
อืม
สุดท้ายมันใช้งาน work จริงหรือเปล่า
ถูกครับถ้าเกิดถึงเวลาจริงๆเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยมี300คนนะมี300คน
อืม อืม
ส่งการบ้านตรึกปืด
ใช่
เจ๊ง
นาว
ส่งอยู่ฝนตกฝนตก
อะไรอย่างนี้ เออส่งอยู่แล้วฝนตก
โอ้โห
ภาคใต้นี่ฝนตก6 เดือน
ดาวเทียมนี่ดับปุ๊บเลยนะครับพวกฝนเนี่ยทำให้ดาวเทียมมันสัญญาณมันขาดทันที
แล้ว
ซึ่งแล้วก็คอนเทนต์เนี่ย ถ้าเกิดมีอันใหม่ๆมา จะอัปเดตเนี่ย ใครเป็นคนอัปเดต
อืม
เด็กเหรอ เด็กกดอัปเดตปุ๊บ
ใช่
หรือว่าเด็กอัปเดตไม่เป็น ให้อาจารย์อัปเดต ถ้ามีอยู่ 300 เครื่อง อาจารย์จะมานั่งจิ้ม USB อัปเดตให้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันมีหลายอย่างที่สุดท้ายว่า ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับหลายๆอย่างมันยังไม่พร้อม
อืม
แต่มันน่าจะปรับเปลี่ยนได้ และ
คือต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าพวกนี้เนี่ยมันคืออะไร คือถ้าเราอยู่ดีๆวันนี้บอกว่าอยากจะทำซื้อแต่ฮาร์ดแวร์มากินกันอย่างเดียวเสร็จปั๊บแล้วก็จบไปเนี่ย
ใช่ ไอติมมีนะ
ไอ้หนูเนยครับ
<laughs> ไอ้นี่ก็กินอย่างเดียวแล้ว
โอ้ยพูด
ก็
แรงเกินอ่ะเอาใหม่
คืออย่าทำแบบขอไปที
ถ้าว่ามันอัปเดตไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย หรือว่ากะว่าทำแค่ จบแค่คนริเริ่มมันขึ้นมาแค่เอามาตอบโจทย์ว่า
800,000 เครื่อง
800,000 เครื่อง
มีแล้ว
รักษาสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ตามสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ปั๊บ
300 บาททั่วประเทศแล้ว
300 บาทต่อวันนะ
ครบทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วก็จบไปเนี่ย คือ มันเสียดาย
เสียดาย
จะได้เงินจะได้ของครับ
ของมากๆ
เสียดายส่วนตัวก็เสียดายภาษีตัวเองด้วย
อืม
<laughs> คือแบบอยากจะเห็นการ ก็ innovation ป่ะเปลี่ยน evolution พัฒนาการ
renovation
รีโนเว
evolution
พัฒนาการ
evolution คือการแบบว่ามันวิวัฒนาการเป็นแบบว่าคือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนไง
อ๋อ อ๋ออาจจะใช่คือจริงๆว่ารู้สึกว่ามันถึงยุคแล้วแหละคนไทยก็เริ่มปรับเปลี่ยน
อ๋อไม่ใช่มันมี evolution กับ revolution evolution นี่คือค่อยๆเปลี่ยนแต่ revolution นี่คือแบบว่าพลิกเลย
สุดท้ายขอไปใช้คำว่าพัฒนาการแล้วกัน <laughs> อยากเห็นพัฒนาการแล้วก็หลานหลวงขึ้นมานะ
แถวๆอ่อนนุช
โอ้ย ก็อยากเห็นพัฒนาการว่าพอลงเงินตรงนี้แล้วอยากเห็นทุกอย่างให้มันดีขึ้นจริงๆเพราะเงินมันเยอะมาก
อืม
ใช่ครับ
ใช่ซึ่งเงินเยอะตรงนี้เนี่ยไม่พอมันสามารถที่จะพัฒนาวงการ ไอทีของเราเนี่ยให้มันไปไกลขึ้นกว่านี้เยอะ
นิดนึงนิดนึงครับพอดีว่าตะกี้เรื่องของความจำแล้วก็ฮาร์ดแวร์ก็ content ด้วยปรากฏว่ามีข่าวประมาณว่าไอตัว tablet ตัวนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ให้เด็กลงโปรแกรม เพราะกันเด็กจะลงเกมเอาไปเล่น
เกม อ๋อ
เออ มันมีเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
การ์ตูนโป๊ด้วย
อ่า
ก็ต้องมาระมัดระวังคืออยากรู้ว่าจะไปทำยังไงกันอะไรเนี่ย
ใช่
การป้องกันตัวนี้จะทำกันยังไง
เราใช้เอาเด็กเอาไปลงไปรูทกันอยู่อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ เด็กเอาไปเปิด YouTube ดู
ต่อไป
ป .1
เงี้ย
ต่อไปในบอร์ดเด็กเอา
ป .2
tablet มาขาย <laughs> โดยแซนล่มกันอีก
ถ้าป.2 เด็กเอาไปรู้ได้ผมจะเอาเด็กคนนั้นมาทำงานด้วย
เอ้ามันเลือกรูทเองไง
ใช่
จะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีประเด็นหนึ่งคือส่วนตัวเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์รู้ไหมว่าเริ่มต้นเขียนโปรแกรมจากอะไร ตอนนั้นประมาณป.4
ใช้กระดาษใช่ปะ
ใช่ป.4 เห็น พี่ชายเล่นเกมแต่ตัวเองเล่นไม่เป็นนะเห็นปุ๊บเฮ้ยเกมมันไม่สนุกอะ
อืม
อยากเขียนเอง คือมันเป็นแค่
แรงบันดาลใจ
ชั่วโมงเล็กๆแรงบันดาลใจตรงนี้เลยรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่น่าสนใจว่าเด็กบางคนอาจจะได้แรงบันดาลใจจากการเล่น tablet ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม
แล้วอนาคตเขาเป็นโปรแกรมเมอร์
อ๋อ
จริงๆได้เหมือนกัน
แรงบันดาลใจอย่างนี้ใช่ปะชิ tablet แม่งกากสัตว์กูทำเองก็ได้
ใช่โตมาอาจจะเป็นคนสร้าง tablet แข่งกับสตีฟจ็อบส์ตอนนั้นอาจจะออกเป็น iPad 80 82แล้ว
เด็กคนนั้นอายุก็ไป60
สำหรับเด็กคนไหนที่เล่นเกมแล้วไม่ได้อยากเขียนโปรแกรมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
แต่ อืม อืม
ก็เป็นปกติคนนี้ไม่ได้ปกติ
ครับ มันเป็นแรงบันดาลใจก็
แต่ จริงๆจริงๆเพราะว่าจริงๆหลายๆคนอย่างตัวผมเองเงี้ยแต่ก่อนที่เริ่มสนใจคอมเยอะๆขึ้นมาจริงๆได้เนี่ยก็เกิดจากการไม่ใช่
รูปโป๊
จากการที่แต่ก่อนก็ชอบเล่นคอมอยู่แหละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเล่นๆไปเนี่ยพี่ก็บอกพี่ชายก็บอกว่า
เปิดหนังโป๊
ไม่ใช่
เอ๊ะแล้วทำไมมีเซ็นเซอร์วะอยากจะเอาออกอย่างเลย
เฮ้ยไม่ใช่ คือจะเล่นคอมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวคอมเจ๊ง อย่าแตะอย่าแตะ ทำไมสุดท้ายก็บอกว่ามาทำคอมเจ๊งสักรอบหนึ่ง แล้วก็มานั่งแก้ไขเอง ก็
ก็เจ๊งกันไป
แต่ ก็เจ๊งกันไปแล้วก็จบจบเลยซื้อใหม่
แต่มันก็ทำให้ได้บุคลากร
ใช่คือพอมันสร้างแรงบันดาลใจมันทำให้เกิด ความอยากรู้อยากเห็นแล้วเนี่ยมันทำให้เด็กมันเกิดการพัฒนาการความอยากที่จะกระตือรือร้นในการที่จะ
จริงๆครอบครัวก็สำคัญนะ
เรียนต่อ
ใช่และก็คือตรงเนี้ยนอกจากการพัฒนาตัวเด็กต้องพัฒนาครอบครัว
ครอบครัว อืม
พ่อแม่เข้าใจตรงนี้ไหมพัฒนาอาจารย์พัฒนาทุกอย่าง
อืม
ก็คือทุกอย่างมันต้องพัฒนาควบคู่กันไปอะทุกอย่างพร้อมไหมตรงนี้ประเด็น
ใช่
อย่างนโยบายเหมือนราคาเกษตรออนไลน์อะไรต่อไปผู้ปกครองอาจจะมาดูใน tablet ลูกอย่างเงี้ย ก็เป็นประโยชน์
อืม
ใช่ใช่
มันก็คือแต่ว่าก็บอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าทั้งหมดที่เราพูดมาในที่นี้เนี่ยจะต้องเสร็จภายใน1 ปี 6 เดือนหรือตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้
ต้องขอจริงๆต้องขอบอกในแง่บวกไปก่อนว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก
น่าสนใจ
เริ่มต้นที่ดีแต่ว่าอยากจะให้มากกว่าแค่เริ่มต้น ต่อจากนี้สิคืออะไร
คิดกันให้จบ ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่แค่จบหนึ่งรัฐบาลแล้วก็หมดไอเดียที่จะทำตรงนี้ต่อด้วย
ถ้าเกิดมันดีเนี่ยเราพร้อมสนับสนุนคือมันเป็นประเด็นที่พวกเราเห็นมาว่ามันน่าสนใจมากนะครับถ้ามีอะไรก็จะสนับสนุนแน่นอน แต่ขอให้มันตั้งใจจริงๆ ขึ้นอยู่ความตั้งใจจริงๆนะครับ ประเด็นตอนนี้ก็คือจบน่าจะจบประเด็นครบแล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทนี้ออโต้พาร์แล้วก็ไอกิมมีนะครับ
แต่ว่าเจ้าของเว็บนะครับผมมีปัญหาอะไรอยากจะฟ้องหรืออยากจะเก็บอะไรเนี่ยก็
ครับผมกล้องเล็กนะ โอเคก็จบประเด็นประมาณเท่านี้แล้วนะฮะ
นะครับผมก็จบเลยไหม
จบเลยครับจบเลยครับอยากเล่นน้ำแล้วครับ
ก่อนที่มันจะมากกว่านี้นะ
เดี๋ยวมีสาวๆรออยู่
อากาศดีมาก
อากาศดีมากครับ
มีปิงปอง ปิงปองโชว์ตีปิงปอง
มีทีพิงพองนะฮะ
พีพิงพอง
นะ
เพราะฉะนั้นก็ขอจบกับ Droidsans Weekly เทปพิเศษเทปนี้
Special Edition
โยโย่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เราฝากอนาคตไว้กับคุณบ๊ายบาย
ลงน้ำลงน้ำ
โดนเลย
เฮ้ยไม่ใช่น้ำนะครับตัวตายแล้ว